จนสุดท้ายเราก็โอเค เราเนี่ยอยากเป็นแอร์ใช่ค่ะ เราเนี่ยสามารถรับมือกับลูกค้าได้ไหม เราสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ไหมค่ะ How was your sleep last night อะไรแบบนี้ก็ได้
อืม สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับน้องทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องเรียนต่อไหนดี พบกับพี่เตยอีกครั้งหนึ่ง วันนี้พี่มากับแขกรับเชิญพิเศษ Could you please introduce yourself?
Uh, yes, uh, my name is Nai and um, I graduated from Kasetsart University and right now I'm working as a cabin crew in one airlines in the Middle East.
ต่อมาวันที่สองและหลังจากที่เราได้ Secret Paper เกิดอะไรขึ้นวันที่สอง
พอเราเข้าไปถึงที่ห้องปุ๊บเขาจะนัดเราเก้าโมงค่ะ แต่ว่าน้องๆอย่าไปเก้าโมงเดนะคะเขานัดเก้าโมงเนี่ยแนะนำให้ไปถึงประมาณเจ็ดโมงการไปเช้านะคะเพราะถ้าสมมติว่าเขาเกิดเปลี่ยนแผนหรือเปลี่ยนอะไรเนี่ยเราจะสามารถรู้ได้ไวกว่าเดิมแล้วเราก็เหมือนไปเตรียมตัวด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยกรรมการเขาจะมองเห็นนะคะว่าเก้าโมงอยู่เข้ามาพร้อมมาในห้องทั้งที่คนอื่นมานั่งรอแล้วอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะดูเหมือนแบบ
อืม
เอ๊ะอยากทำงานนี้จริงหรือเปล่าทำไมแบบไม่เตรียมตัวเลย แล้วพอไปถึงเนี่ยเขาก็จะเปิดวิดีโอต่างๆ ของสายการบินให้ดูว่าสายการบินเนี่ยอยู่ประเทศอะไรอ่า
ประวัติสายการบินทั่วไปคร่าวๆอ่า
ใช่ค่ะ เขาจะบอกด้วยว่าเงินเดือนได้เท่าไหร่นะคะ ตอนนั้นคือแบบน้องๆก็จะแบบ
ให้ช่วงขายฝันเลยป่ะทุกคนแบบ
ใช่ขายฝันมากๆค่ะตอนนั้น เขาจะให้เราดูว่าเนี่ยถ้าเราได้ไปอยู่ที่นู่นจริงๆเนี่ยเราควรจะปฏิบัติตัวยังไง เพราะว่าตะวันออกกลางเนี่ยมันจะต่างกับไทยมาก เราคิดว่าที่ไทยร้อนใช่ไหมคะ ตะวันออกกลางคือแบบมันคือมีความร้อนมากกว่านี้ได้ด้วยเหรอ
แสดงว่าเนื้อหาที่เขาให้เราดูเนี่ยเกี่ยวข้องกับการสอบบ้างไหม
จริงๆแล้วไม่เกี่ยวเลยค่ะ <laughs> พอให้เราดูเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะเหมือนแบบกรรมการเขาก็จะพูดแต่เรื่องต่างๆ ให้เราฟังก่อน หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะแจกข้อสอบอืม
อืม
แจกข้อสอบนะคะ เวลา สามสิบ นาทีค่ะอืมสามสิบ
กี่ข้อคะ
ข้อค่ะ
ข้อละหนึ่งนาที
ใช่แล้วค่ะ ก็จะแบ่งออกเป็นสอง สองเซตนะคะ ก็คือเป็นเซตแรกเนี่ยจะเป็น reading ค่ะ แล้วก็เซตที่สองจะเป็นเหมือนแบบเติมคำค่ะเอาจริงๆเนี่ยไม่ยากเลยนะคะน้องๆ
อืม
ที่พี่บอกว่าไม่ยากเนี่ยเพราะมันเป็นความรู้แบบพื้นฐานมากๆนะคะ อืมอย่าง
ไหนพี่ขอยกตัวอย่างสักข้อหนึ่ง
อย่างเช่นนะคะ อืม เขาจะให้ประโยคมาเป็น A คุยกับ B จุดๆๆๆแล้วก็ you like to drink อืม
อ่า May you like to drink
อ่าพี่เตยคิดว่าอะไรดีคะ
ไม่ใช่แล้ว Would would ไหม
Would ถูกต้องค่ะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็น would เห็นไหมคะว่ามันเป็นแบบอะไรที่ไม่ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเรื่องการสอบอันเนี้ยค่ะ เขาจะเน้นเรื่องความไวแล้วก็ความรอบคอบนั่นเองค่ะ เขาจะบอกคะแนนด้วยนะคะ ก็คือส่วนใหญ่แล้วคนที่ผ่านเข้ามานะคะ ตอนแรกเนี่ยผ่านมา สามร้อย คนจาก สามพัน คนใช่ไหมคะอันนี้จาก สามร้อย เนี่ยก็จะเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ จาก English Test เลย
อ่าไหนนายบอกว่าไม่ยากทำไมลงไปขนาดนั้นน่ะ
เพราะว่าเขานะคะต้องการคนที่ได้เต็มนะคะ หรือว่าผิดแค่หนึ่งข้อเท่านั้น มันไม่ยากแต่ว่าอยากให้น้องๆนะคะ ก็ฝึกไว้นะคะฝึกเรื่องความรอบคอบใช่ค่ะ
ต้องต้องรอบคอบด้วยไหม
แล้วก็ฝึกทำข้อสอบที่มันแบบเราลองจับเวลาตัวเองดูนะคะ จะมี reading ด้วยอืม reading ก็ไม่ยากเหมือนกันเป็นการถาม true false ค่ะ
แต่ว่ามันจะไม่ทันหรือเปล่าที่คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้เพราะว่าอ่านไม่ทันใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
หลังจากสอบ English Test แล้วรู้ผลแล้ว มีวันในวันที่สองเนี่ยมีทำอะไรต่ออีกไหม
มีค่ะก็คือจะทำเป็น chit chat ค่ะเขาจะเรียกรอบนี้ว่า chit chat อ่าก็คือจะเป็นการคุยกันค่ะเขาพอ chit chat เนี่ยเขาก็จะให้แบ่งกันเป็นกลุ่มและ
เข้าไปเจอกรรมการคุยเดี่ยวหรือว่าคุยกับกรรมการหลายคนหรือกรรมการคนเดียว
คุยกับกรรมการสองคนค่ะ
เขาถามเราอะไรบ้าง
What is the importance of happiness
อ่าอิน
in childhood ค่ะก็คือความสัมพันธ์ความสำคัญของความสุขในวัยเด็กตอนนั้นก็อึ้งไปเลย
เดี๋ยวนะอันอันนี้เราได้มันไม่ใช่คำถามที่เราจะถูกเตรียมไว้ถูกไหมเขาจะถามแบบอะไรก็ได้
ใช่ ใช่ค่ะจริงๆเนี่ยมีทริคให้นะคะถ้าสมมติว่าคิดยังไม่ทันเนี่ยเราอาจจะพูดถึงพูดเกริ่นก่อนนะอย่างเช่นตอนเด็กเนี่ยเป็นยังไงอ่าเพื่อแบบเป็นการซื้อเวลานะคะให้เราคิด
อ่า ถึงเวลา
<laughs> เพราะถ้าเราอึ้งไปนานๆเนี่ยเขาก็จะแบบทำไมไม่ตอบสักทีอะไรอย่างนี้
ซึ่งคำตอบของนายตอนนั้นคือ
ความสำคัญของความสุขในวัยเด็กเนี่ยก็คือการแบบว่าได้แบ่งของเล่นกับเพื่อนค่ะแล้วเราเนี่ยก็จะมีความสุขไปด้วยแล้วคือกรรมการอีกท่านหนึ่งเขาก็จะแบบเอ้าแล้วมันยังไม่ได้พูดถึงความสำคัญของความสุขเลยเวลาเราตอบคำถามอะค่ะเราก็ต้องดู reaction ของกรรมการด้วยว่าเขาพอใจกับคำตอบเราหรือเปล่าสุดท้ายเนี่ยเราก็เฮ้ยกรรมการดูหน้ายังแบบไม่ impress ยังไม่พอใจเลยเราก็อ๋อการแบ่งปันของเล่นให้เพื่อนๆใช่ไหมคะมันส่งผลถึงตอนนี้เป็นความสำคัญที่ทำให้เราเนี่ยรู้นะคะว่า
อ่า รู้จักการให้การแบ่งปัน
ใช่ ใช่ค่ะก็เลยแบบเออเขาเริ่มยิ้มขึ้นมานิดนึงแล้วก็สบายใจ
รอดตัวไปได้นะคะรอดตัวหลังจากนั้นเราเรารู้ผลเลยไหมว่าวันนั้นเราผ่านหรือไม่ผ่าน
ใช่ค่ะ รู้ผลเลยค่ะตอนนั้นเนี่ยเขาก็จะประกาศชื่อคนที่ ไม่ผ่านนะคะเขาจะประกาศเป็นเลขนะคะเราต้องจำเลขของตัวเองไว้สุดท้ายแล้วเขาก็จะบอกว่าเลขที่ประกาศไปคือไม่ได้นี่ก็แบบโอ๊ยดีนะไม่มีเลขเราอ๋อแล้วก็รอบสองนะคะตอนที่เราเข้าไปเรื่อง
ค่ะ
chit chat เนี่ยกรรมการจะถามเราด้วยเรื่องของรอยแผลเป็นและรอยสักอ่ะ
อืม
น้องๆคนไหนนะคะที่อยากเป็นแอร์เนี่ยห้ามสักเด็ดขาดเลยนะคะ
เด็ดขาดแบบในร่มผ้าไม่เห็นเลย
ไม่ได้ค่ะเพราะว่าถ้าเขามารู้เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เราเนี่ยออกอยู่ดีนะคะหลายๆสายการบินเนี่ยห้ามทำค่ะก็คือห้ามสัก
อ่ะแล้วแผลเป็นเนี่ยบางทีเราไม่ได้ตั้งใจได้ไหมคะ
แผลเป็นเนี่ยจริงๆก็มีได้นะคะคนสมัครเนี่ยอย่างที่พี่บอกคือแบบหลายพันคนมากเลยอืม
คือเขามีช้อยเยอะว่างั้น
ใช่เขามี choice เยอะน้องๆอาจจะแบบดูแลเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนนี้นะคะอาจจะแบบถ้าแผลเป็นอะไรไปก่อนนะคะให้รอยจางลงค่ะ
มีนิดหน่อยเนี้ยได้
ใช่ค่ะ
รอบสามใช่วันต่อไปเลยไหม
ไม่ค่ะเขาจะให้เราเว้นไปหนึ่งวันค่ะแล้วคราวนี้เขาจะให้เอกสารเรามาด้วยค่ะเป็นเอกสารที่เอาไว้ใส่แบบประวัติของเราแล้วเขาก็จะให้เราเขียน essay อยู่ประมาณสามเรื่องค่ะอันนี้รอบที่สามอะค่ะเขาจะแบ่งคนออกเป็นสองรอบค่ะก็คือช่วงเช้ากับช่วงบ่ายค่ะอย่างของพี่แนนเนี่ยได้ช่วงเช้าเราเข้าไปก็จะคล้ายๆรอบ chit chat เลยค่ะก็คือเขาเนี่ยจะถามคำถามเราแต่รอบที่สามเนี่ยจะถามคำถามหลายคำถามมากๆเลยค่ะก็คือในได้ไปมากกว่าห้าคำถามนะคะใช่
มีอันไหนที่เราเตรียมมาบ้างไหม
มีมีอันนึงค่ะก็คือเรื่องของ customer complaint ค่ะว่าเคยเจอลูกค้าเนี่ยบ่นอะไรเกี่ยวกับแบบงานที่ทำบ้างไหมอะไรประมาณนี้ค่ะเกี่ยวกับงานบริการของเราในโดนเกี่ยวกับเรื่องของคิดยังไงค่ะเกี่ยวกับการศัลยกรรมค่ะ
อืม
What do you think about plastic surgery? อีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของจริยธรรมในการทำงานค่ะ
มันมีแบบเทคนิคในการตอบไหมว่าเราควรจะตอบแบบความเป็นจริงเท่านั้นหรือควรจะตอบแบบในแง่บวก
พอตอนที่เราไปเนี่ยให้เราแบบ fresh ตัวเอง ให้ตัวเองเนี่ยคิดบวกเข้าไว้ค่ะ ไม่ positive thinking ค่ะ ก็คือเหมือนแบบเป็นคนที่แบบเข้าใจโลก
อ๋อ
แล้วก็พยายามจะแบบว่าเข้าใจมันแล้วเราจะอยู่กับมันให้เราเนี่ยมีความสุขได้ยังไงค่ะ มันมีอีกคำถามหนึ่งที่พี่โดนไปก็คือถามว่าถ้าเพื่อนร่วมงานนะคะบ่นเกี่ยวกับที่ทำงานบ่อยๆ จะทำให้บริษัทเนี่ยเกิดผลเสียอะไร เราก็ต้องคิดถึงเรื่องในความเป็นจริงเกี่ยวกับบริษัทก่อนว่า ถ้ามีเพื่อนร่วมงานแบบนี้จริงๆเนี่ยบริษัทจะเกิดผลเสียยังไง มันจะทำให้เกิดผลเสียกับบริษัทเพราะว่าเหมือืน
อ ม
ลูกค้าเนี่ยจะรับรู้ได้ว่าเราเนี่ยแบบไม่ได้จริงใจกับเขาเราไม่ได้อยากจะแบบว่าบริการเขาด้วยใจจริง มันก็เลยจะทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่กลับมาใช้งานกับบริษัทเราอีกค่ะ
ครั้งนี้โดนคำถามไปมากกว่าห้าคำถามเรารู้ผลวันนั้นเลยไหม
เรารู้ผลหลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์ค่ะครั้งนี้อืมแต่ว่าของในเนี่ยก็จะใช้วิธีการแบบบอกกรรมการว่า see you again อ่าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะอะไรประมาณนี้ค่ะเราอยากให้เขาอะจำเราได้ เราก็เลยแบบงั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะอะไรเงี้ยขอบคุณมากๆนะแบบสำหรับคำแนะนำที่คุณให้มาฉันจะเก็บไปปรับใช้เวลาฉันไปทำงานกับคุณนั่นเอง
เวลาเขาถามมาเนี่ยตอบแค่ตอบสั้นๆเฉยๆไม่ได้เราต้องแบบขอบคุณเขาด้วยหรือพูดกลับไปด้วยให้เขารู้ว่าเรามีปฏิสัมพันธ์กับเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รอบนี้รออีเมลหนึ่งอาทิตย์
ใช่
แล้วก็ได้อีเมลใช่ไหม
ใช่ได้
<laughs> แล้วรอบที่สี่ทำอะไรบ้าง
อืมรอบที่สี่นะคะเขาก็จะให้เราไปกรอกข้อมูลค่ะในเว็บไซต์ของเขาอืมแล้วเขาก็จะเหมือนเขาจะมีเหมือนพวก essay อะค่ะ ให้เราเขียนว่าทำไมเราถึงอยากทำงานกับเขา เราเหมาะสมที่จะทำงานกับเขาเพราะอะไรค่ะ อันนี้เนี่ยยากมาก
อ๋ออันนี้ไม่ได้ไปเจอตัวไม่ไม่สัมภาษณ์ตัวต่อตัวแล้ว
ไม่ค่ะ
เป็นการพิมพ์ไปอย่างเดียว
เราเนี่ยต้องมาคิดว่าเฮ้ยเขาไม่ได้เจอตัวเราจริง ๆ เราจะทำยังไงให้ตัวหนังสือของเราเนี่ยทำให้เขาอะประทับใจเราให้ได้ค่ะ
มันมีเทคนิคในการเขียนยังไง
ของในนะคะก็คือจะไปดูก่อนว่าบริษัทเนี่ยเป้าหมายอะไรเขาชอบลูกเรือแบบไหนคือเหมือนเวลาที่เราเข้าไปในเว็บไซต์ของเขาเขาก็จะบอกว่าแบบว่าแอร์โฮสเตสของเขาเนี่ยเป็นคนประมาณนี้ประมาณนี้เราก็จะเอาปริ้นออกมาเลย แล้วก็ไฮไลท์คำที่เขาแบบใช้นะคะว่าแบบอ๋อเขาใช้แบบคำแบบนี้แปลว่าเขาอยากต้องการได้ลูกเรือแบบนี้
Professional
ดูใน ซี วี ของเราว่า ซี วี ของเราเนี่ยมีอะไรที่ตรงกับเขาที่เขาต้องการบ้าง แล้วเราก็เอาคำของเขานะคะมา paraphrase ค่ะ ก็คือมาเปลี่ยนคำอืมให้มันไม่ใช่คำเดิมคล้ายๆกันพอเขาอ่านแล้วเขาจะได้รู้สึกว่ามีอะไรที่มันลิงก์กับเขาค่ะ ความต้องการของคุณเนี่ยคือฉันเลยคำถามของเขาก็คือถามว่าทำไมคุณถึงเหมาะสมที่จะเป็นลูกเรือสายเขา
อ๋อ ก็เลยไป
อืม
search ข้อมูลมาให้แบบให้มันตรงกับเป้าหมายของเขามากที่สุดเช่นเขาต้องการคนประเภทไหน
ใช่
friendly อย่างเงี้ยเหรอ
อ่าใช่ค่ะเขาต้องการคนที่ friendly คนที่ทำงานได้แบบหลาย ๆ วัฒนธรรมค่ะ หรือ multicultural นั่นเอง บินทั่วโลกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องการคนที่เข้าใจวัฒนธรรมอื่น respect ก็คือเหมือนแบบว่ายอมรับอ่าเคารพวัฒนธรรมอื่นด้วยค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ hard working ค่ะ เพราะว่าเป็นลูกเรือเนี่ยต้อง hard working
ขายของขาย
ม กใช่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะรออีกประมาณครึ่งเดือนค่ะ อีกครึ่งเดือนเขาจะส่งอีเมลมาค่ะว่าถ้าเราได้เนี่ยเขาจะให้เราไปฉีดยาเพิ่มแล้วพอเขาให้เราไปฉีดยาเพิ่มเสร็จเขาก็จะดูประวัติเราอีกรอบนึงอ่าเพราะว่าหลังจากนั้นนะคะจะเป็นคนที่ในบริษัทใหญ่เนี่ยเป็นคนดูและเขาก็จะมีหลายทีมในการเลือกเราใช่ไหมคะอ่าเขาก็เลยจะใช้เวลาในการรอเนี่ยค่อนข้างนานนิดนึงหลังจากที่ฉีดยาเสร็จ
อืม
รออีกสักพักหนึ่งเขาก็จะส่งแบบว่าอีเมลมาให้เราเนี่ยไปถ่ายรูปค่ะ ที่เป็นตัวที่สามารถติดพาสปอร์ตได้ เพื่อที่จะเอามาทำพวก work permit หรือว่าพวกวีซ่าของที่ประเทศเขาค่ะ
แล้วมีตรวจสุขภาพด้วยไหม
มีค่ะ ก็คือเขาเนี่ยจะตอนที่เขาให้เราฉีดวัคซีนนะคะ เราจะต้องไปตรวจสุขภาพส่งให้เขาด้วยเลยว่า เลือดเราจางไหมคือมี trick นะคะ ถ้าใครเลือดจางเนี่ยก็คือสามารถกินธาตุเหล็กอะค่ะ เข้าไปพวกธาตุเหล็กเข้าไปทำใช่บำรุงนะคะ
อืมบำรุง
แล้วก็ออกกำลังกายนอนเยอะๆค่ะ ก็จะทำให้เราเนี่ยเลือดไม่จางแล้วค่ะ
มีคนที่ตกตรวจสุขภาพบ้างไหม
มีค่ะ คนที่ตกตรวจสุขภาพก็มีเหมือนกัน คือตอนแรกเนี่ยผ่านเข้ามาประมาณ สามสิบ คนเนี่ยเหลือประมาณ ยี่สิบห้า คนค่ะ เพราะฉะนั้นน้องๆก็แบบออกกำลังกายไว้ใช่ค่ะ
อืม ดูแลตัวเองนะคะใครอยากเป็นแอร์ต้องแข็งแรง
ใช่ค่ะ
ใครบอกว่านางฟ้าบนเครื่องอ่อนแอบอบบางไม่ใช่นะคะต้องถึกทนนะคะ
รถสิบล้อชนก็ไม่ตายอะไรแบบนี้เลยค่ะ